รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงาน และประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน 2567 ของนายวุฒิชัย สุวรรณรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองย่างช้าง วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีการดำเนินงานดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผน ริเริ่ม พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ Active Learning และปฏิบัติการสอน ส่งเสริมสนับสนุนครูให้มีการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อวิเคราะห์ PLC แก้ปัญหาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยโรงเรียนมีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน ทำ MOU สำหรับนักเรียนที่มีปัญหาอ่านไม่ออก เขียนไม่คล่อง และคิดเลขไม่คล่อง สอนเสริมหลังเลิกเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้สูงขึ้นตามค่าเป้าหมายที่กำหนด 2. ด้านการบริหารการจัดการศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายตามหลักการบริการกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้หลักการบริหารโรงเรียนฐาน SBM และแนวคิดเชิงระบบ PDCA ดำเนินงานส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมแก้ปัญหาและช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคณะครูในโอกาสต่างๆ และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยใช้หลักการบริหารโรงเรียนเป็นฐาน SBM และแนวคิดเชิงระบบ PDCA และผู้บริหารได้ทดลองใช้ BNYC โมเดล บ้านหนองย่างช้างโมเดล หลักการบริหารสถานศึกษา เพื่อพัฒนาพื้นฐานให้เข้มแข็ง การมีส่วนร่วมของเครือข่ายชุมชน การประชาสัมพันธ์เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การทำงานเป็นทีมด้วยระบบคุณภาพ PDCA แบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า ตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ชุมชน และหน่วยงานในท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ดี เก่ง มีความสุข เป็นไปตามหลักสูตรของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดังนี้ ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการโรงเรียนเป็นฐาน SBM และแนวคิดเชิงระบบ PDCA โดยมีกระบวนการดำเนินงาน 7 องค์ประกอบดังนี้ 1. กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 2. จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 3. ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 4. ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 5. ติดตามผลการดำเนินงาน 6. จัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง 7. พัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา มีผลงานโดดเด่นในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาดังนี้ โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในด้านการวัดและการประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2567 โรงเรียน ผู้บริหารและครู ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 รวมรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ของนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 ได้รับรางวัล 11 เหรียญทองและ 2 เหรียญเงิน ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา และหน่วยงานต้นสังกัดให้เป็นคณะทำงานในโอกาสต่างๆ ดังนี้ ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับกลุ่มเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ร่วมเป็นคณะกรรมการปรับปรุงแผนพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดงานวันครู องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ นายวุฒิชัย สุวรรณรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองย่างช้าง ได้ดำเนินการนำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 Innovation มาปรับใช้ในการบริหารงานภายในสถานศึกษา มีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. Inspiration สร้างแรงบันดาลใจ 2. New Concept เสริมแนวคิดใหม่ 3. Need Collaboration ใส่ใจทุกภาคส่วน 4. One Team ชวนทำงานเป็นทีม 5. Virtue งามพริ้มคุณธรรม 6. Active Learning นำไปปฏิบัติจริงได้ 7. Technology ใช้สื่อเทคโนโลยีเป็น 8. Identity มุ่งเน้นตามอัตลักษณ์ 9. Opportunity พร้อมผลักโอกาสทางการศึกษา 10. Nice on การ4นำพาสู่ผลลัพธ์ที่ดี 3 ด้าน 4 มิติ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ดี คุณลักษณะดี และมีมาตรฐาน 4 ด้าน ได้แก่ นักเรียน ครู โรงเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย